นะมัตถุ สุขาตัสสะโน มาภิวันธนวา อาหังคารวะไว คุณแก้วหน่วยสาม คารวะน้อมองค์พระพุทธธรรมสงฆ์อีกกับองค์ผู้ทรงศีลผู้ภาคเพียรตรงแนว รัตนังไตแก้วสามองค์ผู้เสียงสา สิบนิ้วของผู้ข้า ข้ามาน้อมแนบเนา บัดนี้ข้าพระเจ้าสิได้เล่านิทานก่อน นำคำสอนพระสัทธาเทศนาให้โยมเจ้า เมื่อนี้นั้น โยมทั้งหลายมากันเฝ้าสิฟังธรรมมหาเวทเทศเรื่อง เรื่องพระเวสสันดรเที่ยงแท้บ่แวแวงคันอื่นไกล คาถาพันตั้งไว้ ดอกไม้ซอกะบูชา น้อมขมา ในกันส่วนพระสันดรเจ้า จังว่าใน วันนี้ อาตมาทั้งสามสิได้เทศนาขอเทศนาสอนต่อ ให้พ่อแม่พี่น้องกะยมเจ้า แม่นหาฟังนั่นละนา สัทธา โย เออในมือนี้หันมาเข้า เป็นการเล่านิทานธรรม แก่สาธุชนทั้งหลาย ผู้อยากฟังเทศนาเรื่อง ฟังเป็นเสียงต่อเสียงฟังเป็นก่อนต่อก่อนให้เข้าใจในเรื่องนิทานธรรมวันสิวา อาตมาเด้อพี่น้องกองวิเศษเด้อพี่น้องสิเลี้ยงแลแม่นต่อไป พระอินทาธิราชไทยเลยประสาทพรทิพย์สิบประการดังนางคอ คู่สุเนวประทานเสียน พอพระอินทร์ประทานลา จบคาถาสิบเก้าทอนเป็นอันว่าทัศพร ตลอดแล้วกันนี่บ่ว่าหลาย จังว่าฝูงน้องอายพ่อและแม่ให้ต้องเตือกนึกถึงศีลถึงทานที่ท่านทำลงไว้ ผลทางใจนั้นมีบ่ อันขอเสนในเจ้าอ่านอานิสงส์การทำทานเฮ็ดให้เสียนนอนยิ้มอิ่มละไม สังเกตเบื้องนี้ก็ได้ย้ำเจ้าแบ่งทานของ ใจเสียใจห้องกะอิ่มอิ่มกะเสมสาร ทานย้ำใดก็ใจพองมาหาคุณบุญใหญ่ทานาไม่เพิ่นกะเอินเส้นเจ้าให้มันคอย กายโยมเอ้ยสาสมไปทีละน้อยเทีละน้อยเสียนพร บัดยามตายสิเป็นทึนได้เพิ่งบนพลาโย สัตว์ทุกคนนี้ตั้งแต่ตายบ่คงยังไผเสียยังคำฟ้าอยู่ ทุกทุกหมู่ในโลกกว้างบ่มีบ่มดอกบันตาย นะแต่ว่าบอนสิย้ายดอกไปสู่ภูมิสถานให้ได้ทำนอบุญไว้คุณความดีสั่งก่อตายแล้วหอขึ้นฟ้า ไปนอหลังนั่งสวรรค์ ไผทำสัวไว้ นั่นกรรมสิจ้องบัดยำตาย ไป อบายตกนรกกะทุกทรมานนสาธุสนทั้งขายสร้างประโยชน์ยิ่งสาย คุสุทานเสียนและทานแม่นก่อไว้ ให้โยมเจ้า มันกะทำนั่นนนา สัทธา โยม โอ้ย น้อม สาธุ